เอออยู่ตามยอดอ่อนนี่เนาะ
เจละ
นี่เนาะนี่เห็นบ่ แต่ก้นมันนี่นะนี่
เอาไปนี่
ตกในแห้งออกก็นี่วันละสาวมันนะ
ตกมันเห็นมันฝนมันมีตกมันชนหลุม มันชนอยู่แต่ลำ
เอา ตั๊กแตนทอด สบายดีทุกคน สบายดีตอนกลางคืนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปหาอยู่หากินก็เด้อทุกคนเด้อ ไปหาการ
เอาคล้องไปได้ต้องเอาไปผูกพร้อมได้คล้องนะ
ตั๊กแตนมื้อนี้นะบ่มีแนวกินทุกคนเลย มื้อนี้น้าสาวเพิ่นว่าสิพาไปก้านตั๊กแตนว่าอยู่ไห้เพิ่นว่า มีตั๊กแตนหลายว่ะ
ไปหัวหน้า
เฮาก็ กำลังเกมโคม
เลิกคุณนะเลิกคุณนะ
เกมคองอยู่ เนาะ
คุณเราก็มี
นี่เนาะน้าสาวเพิ่นกำลังเกมเครื่องอยู่
ยังเขาเบิ่งได้ไหม
จะซ่อมเพิ่นก็ไปมื้อนี้
เอาข้อก่อนเด้อ
ไปโคมคู่อ่ะอยู่บ่โคมนะ
อีนะโคโค
เฮา ก็บ่ได้อ้อมมาตื้มเนาะจังแต่ตัวสาว
โคโหแล้วนะ
ทุกคนเป็นได้ก็ไป เบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้บ่ตั๊กแตนมื้อนี้นะเบิ่งฟ้าเริ่มก็ผู้
สิได้เครียด
ฝนสิตกห้ามทางบ่จักมื้อนี้
เออกบเลยไอ้เออ
จักสิได้กบจักสิได้ตั๊กแตนมื้อนี้เนาะ
ยังเบิ่งด้วยแฝงนะที่เหลือแล้ว
บ่ได้
ได้
บ่ได้เห็นฝนตกเถอะกลางก็ได้กว่า
เห็นฝนตกแล้วขึ้นยอดใช่ไหม
นี่เฮาก็เกมโคมเฮาก็เนาะ โคมหุงอยู่ได้โคมเฮานะ
พวกน่ะยังเรื่องจนจะลง
นี่เห็นบ่
เปิดแต่กระแตเห็น แนว
ไปบ่กัปตัน ไปบ่
ไป
บุญมี
มันมืดหรือย่านผีได้
อีบุญมี
อ่ะ คนตัวนี้เฮาก็มาฮอดบ่อนการตั๊กแตนแล้วเนาะ สิเริ่มมาอยู่ไปเลยใช่ผม
ตะกแตนลายได้
ป่าเนี่ยค่ะแล้วเราบอกป่า
นี่ ใช่ผมเพิ่นเคยการเนาะนะ มาอยู่ไปเลย
หันหน้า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 
นั่นๆ
เอออยู่ตามยอดอ่อนนี่เนาะ
เจละ
นี่เนาะนี่เห็นบ่ แต่ก้นมันนี่นะนี่
เอาไปนี่
โอ้นี่
ผมเราว่าเห็นงู
อยู่อย่าว่านั้นได้
มันบ่มันนอน
งูเหรอ
จักมันนอนอยู่แถวบึง
นี่เนาะทุกคนเนาะ
จักบ่เลย
ตั๊กแตนหน่อยเนาะ ไป การต่อไป โอ้ใส่เกือบ อันอีแตะมา
ระวังได้
ร่องแตนเด้อ
ระวังอัน
แตนเซบุยานเนาะ อ๋อเจอแล้วทุกคนนี่ เขาต้อง ป่าหกแห่งเลย ตัวงามเลยนะ ตั๊กแตนโยงโยกเลยนะ มันจะอยู่แถว ป่าหญ้าฝรั่งทุกคนหญ้าขิว และก็ยอดข่าแถวนี้แหละ แถวหน้าแคมมา แคมเทียงแถวนี้แหละ ไปทุกคนไปลุ้นน้ำกันเนาะ ว่าเฮาสีได้หลายบ่มื้อนี้ เฮาต้องฟ้าวการในจักหน่อยเพราะว่าฝนก็กำลังสิมา ได้ตัวเลยต้อม อุ๊บ ไปแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่ทุกคน ไปซ้ำ มาแล้วมาแล้ว เอาจนได้เนาะ โอ้ยสุกทุกคน โอ้ กล้วยสุก
มันไปได้
เฮ้ยสิเด้อ
พี่มาพี่มา
ตัวใหญ่ป่ะ
น่าตัวนี้
อ๋อนี่ เบิ่งทุกคนเอ้ยนี่เขียวงามไทยนะนี่
เอาไป
นี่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  นี่ ว้าตัวขนาดนี้กะเช็ดปาดลอดอยู่ไหนบ่ กระเตงโกนใหญ่นี่ พอแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน
นี่บอกมันไปมันคอมัน
บ่บ่ไป ทุกคนเลย นี่ อู้ยตัวนี้กันนั่น ตัวใหญ่บักใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวนี้เราสิเจ้ามาการนะจ๊ะผมเนาะ
เหยียบไปเหยียบมาแล้วมันก็หึ่งแล้วไปทำมันตก
มานี่ นี่เนาะอ๋อตัว
แล้วกินสองกินสามก็ไม่
คักเถอะดิ ตั๊กแตนใหญ่ โอ้นะ ผู้พามา <laughs> อ๋อตัวนั้นคน นี่ตัวซ้ำปมือนี่นะนี่ ปอ นะ นี่ ซ่อนเลยทุกคนเลยเต็มกำเลย คักกระดิ่นี่เชียว
พอไปถึงว่าโทษ
สองกินสาม
เอาต้มแมงม้านะไหม
เอ็งมาเอารถ
นะเอารถ มันได้นะ แมงม้า ปลา
ความเนี่ยมันมี
ก็มีอยู่เด้มันก็จะผมเลยคอยหา
มันโมไม่ผมไม่เห็นตอนนั้น
นี่มันสิอยู่บนนี้นะทุกคนเนาะ สิจับอยู่ใน ยอดนี้เลย
มันนี่ไม่ชัดอยู่สูงเนี่ยมันคนบีโต๊ะมันอยู่ตั้ม
ถ้ามันฝนตกเลยมันสิไต่ขึ้นมาฮอดยอดอ่อนๆไปเลย
คนบีโต๊ะมันอยู่ตั้ม
แต่นี่แหละฝนบ่ตกเลยมันเราต้องได้เหลียวหาเตา
ตั้มอยู่สูง
แถว ว่างกลางนะว่างกลางลำมัน หาหญ้าเนี่ยจะน้อย ได้ ใส่เดียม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 อยู่นี่ นี่ ตัว
นี่คักเลย
งามคักงามแน่ทุกคนเลย
อ่อนตู้
แดงเขียวบ่ แดงบ่หรือเขียว
แดง
มันอยู่แบบนี้เนาะขนาดนี้
มันที่ร้านหาก็ไม่ได้นะ
คือบ่เคยหานะคือเฮานี่ก็แล้วแล้วนี่
ก็มาซื้อเบียร์นั่นก็มาซื้อเบอร์ไม้เบอร์โต๊ะไปแล้ว
นี่จะผมกายตัวนี้
นี่
นี่เฮาก็เห็นอยู่เด้อทุกคนเด้อ
ก็เขาเยียบไปแล้วมันก็หึ่นได้ถูกเลย
นี่บ่ นี่ตัวนี้ก็อุ้ยเห็นแล้ว
เอาเยียบไก่ที่มันก็หึ่นได้
คักคัก
มึงเลยพี่ขับไปก็มาประเด็น
ไหนไหนเห็นบ่ทุกคน เขียวคักเลยตัวนี้
จะเล่า
ตัวนี้เป็นตัวน้อยมันเลย
หาแล้วมัน แล้วกระปูมาแล้วเอาลูก
ตัวน้อยมันเลย มันใหญ่กะสิซ้ำตัวเขาได้กินนี่แหละนี่ ลูกน้อยมันเนาะ
อันนี้มันคบกับข้อพี่
ตั๊กแตนเนาะ
โอ้ยจ้ะ
ปลาตัวนี้ฮะ คน
รอพี่นะ
นี่บ่ตัวใหญ่มันสิเป็นตัวแบบนี้เนาะ ห่างท้องคักเลยเนาะ กำลังนอนสบายเลย
นี่นะ
เห็นแล้ว
เด้อมือเด้อมือเด้อ อันกินแล้วเขาพวงแล้วอาร์ตไปจะไปเลย
พอได้โคนะทุกคนเนาะ พอได้โคกินแรง ไปโฮมกันก่อน ใส่
บอกเขาก็เอา
เป็นตัวใหญ่เนาะนะ
ไปเอาเลย
อู้คากระดิ
กูฮักตีนมันได้
เออเฮาบ่ทันหักได้ฮะนะ
โอ้
ป้าบุญมีนี่แฮงหลายเนาะ
หมานั่นนะคล้องยืดสิเรื่อยๆ เป็นคล้อง
เนี่ย กระพายคืออะไรที่กระพายคอ
เดี๋ยวเฮาสิโฮมกันแล้วก็มื้อโคใส่จะต้อมเด้ ใส่จะต้อม
ต้มจะไม่ได้ดอกต้ม เอา
โอ้ย
อุ้ย
ทำด่างแล้วจะต้อมนี่ได้ให้มึงมา
ยังมาเก่า
มีกระมูได้เอาเฮอนะ
อืม
ป้าหมูเดี๋ยวอยู่เฮิน
โฮมอยู่เพิ่นเนาะ
อืมใช่ป่ะ
ไปที่แต่ประตู
นั่นเราจะได้
สองเท้าเพิ่นกำลังเก็บตะกแตนอยู่ตอนนี้นะ
จะฟาด จะเป็นลม
เด็ดอัน
อยากเป็นลม
เฮาผัดการแล้วบ่ได้หักขามันได้เก็บใส่กันนั้นเลย เก็บใส่กระตาเลยก็
เก็บใส่แยง
แยงเลย ต้องปิดตีนซะก่อนบ่จันเลยผม
โยฮักตันฮักเก้ามันเฮย
นี่เนาะไอ้คนเนาะ เอาไปแล้วตอนนั้นน่ะ ตัวครับผม
มันใต้ แต่มะเขือ
ตัวบักใหญ่เลยนะ
มันกำลังเริ่มแข็ง
ไม่ตัวนั้นทุกคนเลย เข้าไปข้าวเดียวเนาะที่นี่นะ
ไปฝนตกเสือซ้ำสูสิเก็บ น้ำหมูเดิน
แต่ฝนตกในแห้งออกก็นี่วันนะสาวนะ
ตกมันเห็นมันเห็นมันฝนมันมีตกมาชนหลุม มันชนอยู่แต่ลำมันจะเตอบ่
สีโคเนาะทุกคนเนาะนะสาวก็กำลัง ไปโคนะ
คักเลย
สดๆเลยเนาะนะสาวมันสูตรนี้เนี่ยบ่ได้ใส่น้ำมันนะทุกคน โคแบบ ต้มน้ำเนาะทุกคน
เออต้มเพราะมันอันนั้นให้มันสุกก็มันสุกมันสีข้าว
อ๋อ
เอาไปเฮ็ดไอ้ทอดแล้วมันคอกโพด มันเป็นของไข่มึง
โคแบบบ้านเฮาเนาะ
โคไปบ้านนอกโคน้ำแห้งๆแล้วก็ซื้อเกลือซื้อกระนอซื้อบะขี้พูด ยอดน้ำมันทำหลังจากน้อย อยู่เมืองแล้วเขาทอดกรอบโพด แป๊บนึงสุก ก็มันไปสุกมันจะสุกห้าว
เอาอยากให้มีแมงแข้งขาโคงนะป่นนะจะผมแซ่บจะได้
ตัวเดียวนึงก็คือเลยซ้ำ
หอมแท้ๆเด้ๆหอมครับวันนี้ แมงแข้งขาโคง นี่
โอ้ถึงแห้งสมองเลยเอากินน้ำมะฮุงเลย
ตัว เมนูบ้านเฮา ตั๊กแตนทอด สดหอมแล้วนะทุกคนเนาะนะตัวหอมเลย ตัวนะตัวใหญ่ๆนะจื้ออยู่นะ ตัว
ตัวอย่างมาเบิ่ง ตัวอย่าง ไปดู
มาทุกคนกินข้าวแรงนำกันเด้อ
กลับแม่กลับแม่ โทรมาหาผู้หาแม่แง่โทรอยู่หันเอามา
อาหารแรงเฮามื้อนี้กะ
แมงมาเฮานะเนาะ
เจอแล้วจำดึก
ตัวนี้ครับแมงมา
เอาตัวปลาขาวใหญ่
อยากให้มันบิวนะ
ไอ้ทอง ไอ้ทองมาไหมหลับหลา
แรกไม่เยอะใช่
มันไม่ใช่ไข่มันบิว มันมีไข่มันบิวนะ
เลย โบกมาปั๊บอ่ะมา
เออน้ำแม่แต่จะไล่นะ
อย่าปลุกมันนะให้มันนอน
แบ่งไว้เหรอ
ก็ยาเว้านี่
นี่เนาะ
ลูกค้าเป็นน่ะรู้เป็นว่าอย่างไร
แซ่บบ่เลย
ตัวละกินได้ประตู จับเออส้มพักกระตั้งทีละ
มามามา
ได้
มามาเด้อทุกคนเด้อ
ยังมันเห็นของคนนาย
โอ้คักเลย
พูดไปแล้วดับแล้ว
เดี๋ยวมันอะไรอยู่นะ
ที่เดินมาที่ได้
ถึกใจดอกนะ
เอาไปนี่นะ
ยายจอยกินข้าวซำเด้อ
เอามาอะไรไปได้เดี๋ยวแม่ชีเยอะเราจะมาพูดที่ได้
จะกินเยอะไหมคะ
กินแล้วมั้ยเนาะลาบ
กินแล้ว
ก็
นะ
ตัวกินข้าวกันเด้อทุกคนเด้อ
คุณแล้วเขาไม่ระวงมาแต่บ้านนั่นนะคุณ
คลิปนี้ก็จบไปซำนี้ก่อนเนาะหาอยู่หากินแบบบ้านเฮา ไป การน่ะก็พอได้อยู่เนาะ บ่ได้ซื้อได้แหละทุกคนในบ้านเฮาก็ คลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนคลิปนี้ก็ตัวกินข้าวก่อน
บอกให้คุยนอน
สบายดี
หมดเลย